ของสสปูอัดเป็นครั้งที่2แล้วนะฮะที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นแต่คนพูดด้วยกันก็พยายามปกป้องแล้วเอ้ยไม่ผิดหรอกอย่างนั้นอย่างนี้ก็เรื่องนี้ กระบวนการของมันต้องอยู่บนชั้นศาล นะครับซึ่งเป็นผู้ออกกฎหมาย นะฮะสสเป็นผู้ออกกฎหมายนะฮะให้ตำรวจให้ข้าราชการเป็นคนทำ แต่เมื่อกระทำความผิด นะฮะ ส่วนมากเนี่ยศาลจะ ไม่ลดโทษ จะลงโทษหนักกว่าเดิม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้นะครับเป็นเรื่องของการต่างประเทศเป็นหลักในช่วงเช้านะครับทุกเช้าก็จะนำเรื่องราวของการต่างประเทศมานำเสนอวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจแน่นอนฮะทั่วโลกผมจะนำมันเล่า แล้วก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยด้วย เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ไม่ขำด้วยอียิปต์ก็โวยใส่เบนจามินเนทันยาฮูนะครับพูดติดตลกเสนอตั้งรัฐบาลปาเลสไตน์ในซาอุดิอาระเบีย อียิปต์นะครับประณามถ้อยแถลงของเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนะครับที่ชี้แนะให้สถาปนารัฐปาเลสไตน์ ในดินแดนของซาอุดิอาระเบียระบุเป็นความเห็นที่ไร้ความรับผิดชอบแม้ดูเหมือนว่าผู้นำยิวรายนี้จะพูดติดตลก ก็ตามนะชงช่างเกินฮะปรากฏว่านายกรัฐมนตรีของเยอรมนี จวกทรัมป์เห็นแก่ตัวนะครับขอแร่เอิร์ธ จากยูเครน แลกการช่วยเหลือทางทหาร นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีโอลาฟโชลนะครับประนามประธานาธิบดีโจไบเดน ขออภัยฮะประนามประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาว่าเห็นแก่ตัว และคิดเข้าข้างตนเองที่เสนอขอแร่เอิร์ธจากยูเครน แลกกับการช่วยเหลือทางทหารจากอเมริกัน ระหว่างให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแห่งหนึ่งนะฮะที่มีการเผยแพร่ แร่เอิร์ธเป็นแร่ที่ มีองค์ประกอบทางแร่ธาตุแค่17ชนิดในตารางธาตุซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตสมาร์ทโฟนรถยนต์ไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆและ ไม่มีอะไรสามารถเข้ามาทำการแทนที่ได้ ในขณะที่ผู้พิพากษาของสหรัฐอเมริกา นะครับงัดข้อทรัมป์นะครับไฟเขียวลูกจ้าง US กลับมาทำหน้าที่ได้ ผู้พิพาก ผู้พิพากษาศาลแขวงในวอชิงตันดีซี นะครับตัดสินเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาให้ลูกจ้างของสำนักงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกา หรือ USAID ราว 2,700 คนที่ถูกรัฐบาลสั่งพักงานกลับมาทำงานได้ชั่วคราว เป็นการขัดขวางแผนของทรัมป์ที่ประกาศยุติองค์กรเหล่านี้อย่างเป็นทางการ ในขณะที่จัสติน ทรูโดก็มีการเตือนให้ระวังทรัมป์นะครับเอาจริง ผนวกแคนาดาเป็นรัฐที่ 51 ของสหรัฐอเมริกานะครับจ้องจะงับทรัพยากรทางธรรมชาตินะฮะตาเป็นมัน จัสติน ทรูโดนายกรัฐมนตรีของแคนาดาประกาศเมื่อวันศุกร์เชื่อว่าคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา เกี่ยวกับการดูดกลืนแคนาดาเข้าเป็นรัฐที่ 51 เป็นเรื่องจริงและมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงด้านทรัพยากรธรรมชาติของประเทศ ตามรายงานของสื่อมวลชนอ้างอิงข่าวในรัฐบาลนะครับเหตุการณ์สะพรึงแผ่นดินไหว รุนแรง 7.6 เมกะจูดสั่นสะเทือนแคริบเบียนเตือนสึนามิก่อนมีการยกเลิก เกิดแผ่นดินไหวรุนแรง 7.6 เมกะจูด สั่นสะเทือนแคริบเบียนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับนอกชายฝั่งหมู่เกาะ เคแมนห่างออกไป209 กิโลเมตร กระตุ้นการประกาศเตือนสึนามิก่อนถูกยกเลิกในเวลาต่อมาข้อมูลจากหน่วยเฝ้าระวังของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ CNN ได้มีการวิเคราะห์นะครับคลองปานามาที่ปักกิ่งถูกทรัมป์อ้างใช้คุกคาม สหรัฐอเมริกาและคุ้มครองสำคัญ และ คุ้มครองสำคัญทางการค้าโลกนี้จริงหรือไม่ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับได้รายงานว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เริ่มต้นเทอมใหม่อย่างดุเดือดแสดงแสงยานุภาพทางทหารของอเมริกันบีบคลองปานามาด้วยการข่มขู่เข้ายึด โดยกล่าวหาว่าตำรวจจีนคุ้มครองเชื่อมการค้า ของโลกระหว่างยุโรปนะกับฝั่งของเอเชีย นะครับซึ่งงานนี้ทรัมป์ก็เอาจริงฮะ งามหน้าทั่วโลกเลย นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสาวเกาหลีใต้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของไทย เอาผิดสสกล่าวหาว่าข่มขืนสาวไต้หวัน ข่าวคราวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายหนึ่งของไทยถูกกล่าวหาว่าข่มขืน นักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวันกำลังได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง โดยสื่อมวลชนของไทเป ล่าสุดอ้างรายงานข่าวจากสื่อมวลชนไทยนะครับตำรวจกำลังหาทางจับกลุ่มสส ชัยยาม วานนะครับ มั่นเพียรจิต ผู้ถูกกล่าวหาขณะที่สำนักงานตัวแทนของไต้หวันประจำประเทศไทย วิงวอนสื่อมวลชนปกป้องความเป็นส่วนตัวของเหยื่อด้วย สำนักข่าวไต้หวันได้มีการรายงานอ้างคำกล่าวของตำรวจเมืองเชียงใหม่ระบุ ได้สอบปากคำหญิงสาวชาวไต้หวัน วัย 25 ปี ผู้ทึ่งกล่าวหานายชัยยามควานนะครับข่มขืนที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเดือนมกราคมหลังจากที่ทั้งคู่ดื่มด้วยกันพร้อมระบุศาลจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกหมายจับนะฮะ นายชัยยามหวาน นะฮะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาหลังจากกล้องวงจรปิด และบันทึกทางการแพทย์ยืนยันคำกล่าวอ้างของผู้หญิงรายนี้สื่อไต้หวันยังรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าภายใต้การระเบียบ ของรัฐสภาของไทยตำรวจจำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากสภาผู้แทนราษฎรเสียก่อนจะทำการจับกุมนะครับสสปูอัด ตำรวจเผยว่าพวกเขาได้ยื่นคำร้องไปแล้วและคำชี้แจงต่อสภาไปว่าความล่าช้าใดๆอาจจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมของไทย และก่อผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไต้หวันนิวส์นะครับอ้างรายงานข่าวของหนังสือพิมพ์ข่าวสดภาคภาษาอังกฤษ คาดหมายว่าเรื่องดังกล่าวจะถูกหยิบยกมาหารือระหว่างการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ และมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างน้อยหนึ่งคนที่ออกมาเรียกร้อง ให้เขานั้นลาออกนะครับสำนักข่าวไต้หวันรายงานว่า ไม่สามารถติดต่อนะฮะสสปูอัดเพื่อขอความเห็นและผู้ช่วยรายหนึ่งของเขาบอกกับ สื่อมวลชนท้องถิ่นว่าสสรายนี้อยู่นอกประเทศ ขณะนี้นะครับ หัวหน้าพรรคก้าวหน้าวัชรพล บุตรมงคล ต้นสังกัดของนายชัยปวาบอกกับ ผู้สื่อข่าวว่าคำกล่าวหาว่าข่มขืนเป็นเรื่องส่วนตัวทางพรรคจะปล่อยให้เขาปกป้องตนเองนะครับ ไต้หวันรายงานว่านะครับถ้อยแถลงของสื่อมวลชนท้องถิ่นและสำนักงานตัวแทนไต้หวันประจำประเทศไทยยืนยันว่าผู้หญิงรายดังกล่าวกลับสู่ไต้หวันอย่างปลอดภัยแล้ว และทางสำนักงานหวังว่าสื่อมวลชนจะเคารพความเป็นส่วนตัวของบุคคลรายนี้และแสดงความเชื่อมั่นในระบบ ยุติธรรมของไทย รายงานของสื่อไต้หวันนิวส์ครับปิดท้ายด้วยว่านายชัยพวานถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลเมื่อปีที่แล้ว ตามคำกล่าวหาของ พรรคนะครับก้าวไกลในกรณีพฤติกรรมมีความผิดทางเพศ เป็นเรื่องของ4ครอบครัวอังกฤษก็ฟ้อง TikTok นะครับหลังจากถูก ตาม เทรนอันตราย จนตาย 4 ครอบครัวของชาวอังกฤษยื่นฟ้องร้องต่อ TikTok กรณีการเสียชีวิตของลูกๆของพวกเขา หลังทำตามเทรนด์อันตรายที่เผยแพร่ผ่านแอปพลิเคชันยอดนิยมนะครับสื่อ BBC นะครับรายงานว่าครอบครัวของอังกฤษ นะฮะ4 คน เพื่อนำไปใช้รายงานนะครับวันอาทิตย์ กับรอร่า โดยพวกเขาระบุว่าต้องการพา TikTok ขึ้นศาลเพื่อหาความจริงว่าเกิดอะไรกับลูกๆของพวกเขา จะต้องมีผู้รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับกลุ่มผู้ปกครองที่เชื่อว่าลูกเขาเสียชีวิตจากการ ท้าทายที่เรียกว่าแบรนด์อันตราย นะครับ Blackout Challenge นะครับที่กลายเป็นไวรัลเมื่อปี 2515 โดยเป็นการท้าทายของผู้ร่วมแข่งขัน จนหมดสติอย่างตั้งใจด้วยวิธี เรื่องของสหรัฐอเมริกานะครับต้องการแร่เอิร์ธแล้วก็คำ ก็เรียกว่าโพร่งออกมาในการเจรจาของทรัมป์ประกาศชัดเจนนะครับ ว่าต้องการแร่เอิร์ธ ในยูเครนเพื่อแลกกับการที่สหรัฐอเมริกายังคงสนับสนุนยูเครนต่อไป นายกรัฐมนตรีของ เยอรมนีนะครับก็ประณามการกระทำของทรัมป์บอกว่าโฉงชาง กระทำแบบเปิดเผย ที่ต้องการจะแย่งทรัพยากรในขณะที่แคนาดาก็บอกว่า สิ่งที่น่ากลัวตอนนี้คือทรัมป์จะมาทำการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติ ใน แคนาดาเหมือนกันก็ฝากเตือนประชาชนด้วยว่าสหรัฐอเมริกากำลังรุกราน แคนาดา ประเด็นที่เป็นเรื่องอื้อฉาวตอนนี้ไปทั่วโลกก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของสสปูอัด นะครับซึ่งฝั่ง ของพรรคส้ม นะฮะแล้วก็พรรคของเขาเนี่ยก็เอาข้อมูลเอาคลิปวิดีโอ นะครับที่อยู่ในผับในจังหวัดเชียงใหม่ออกมายืนยันนะว่า เขาเรียกว่า นักท่องเที่ยวชาวดังกล่าวเนี่ยเป็นชาวไต้หวันเป็นผู้หญิงเนี่ย นะเข้ามาพัวพันกับเขาตั้งแต่ในผับแล้วนะจะไปทำการข่มขืนได้อย่างไร นะแต่อย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์ข้อที่1กรณีการข่มขืนเนี่ย นะผู้หญิงจะเป็นผู้เสียหายและที่สำคัญก็คือว่าได้มีการตรวจร่างกายผู้เสียหายเป็นที่เรียบร้อยละ ประการที่2ผู้ที่จะแจ้งความดำเนินคดีได้เนี่ย ต้องเป็น ผู้เสียหายเท่านั้น นะครับเมื่อตรวจร่างกายเสร็จ ยากละเขาต้องเอาพยานหลักฐานมายืนยันว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน2คนไม่ได้ข่มขืน นะครับเรื่องนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของสสปูอัดเป็นครั้งที่2แล้วนะฮะที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นแต่คนพูดด้วยกันก็พยายามปกป้องแล้วเอ้ยไม่ผิดหรอกอย่างนั้นอย่างนี้ก็เรื่องนี้ กระบวนการของมันต้องอยู่บนชั้นศาล นะครับซึ่งเป็นผู้ออกกฎหมาย นะฮะสสเป็นผู้ออกกฎหมายนะฮะให้ตำรวจให้ข้าราชการเป็นคนทำ แต่เมื่อกระทำความผิด นะฮะ ส่วนมากเนี่ยศาลจะ ไม่ลดโทษ จะลงโทษหนักกว่าเดิม กว่าปกติด้วยซ้ำไปนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว